ฟังวันนี้เป็นยังไงคุณมาเข้ามาก่อนเลยเนี่ยพอเห็นภาพไหมพอเห็นภาพไหม
ค่ะ
นะสู้นะทบทวนเก่งอยู่หรอกอ่ะ twice three times สามครั้ง three times a week สามครั้งต่อสัปดาห์เนี่ย ถ้าคุณขี้เกียจพูดเรื่องเวลาคุณก็ใส่ sometime often always นี่ก็ง่ายนะ never ไม่เคยเนี่ยจบเลย คุณก็ต้องมาพูดพวกแบบนี้ไม่ต้องไปพูดเรื่องแบบนี้ใช่ไหมเราก็ต้องมีเลเวลภาษาของเราว่าโอ้ I never love you ฉันไม่เคยรักคุณเลย I love you a few times ฉันรักคุณสองสามครั้งรักเนี่ยอะไรว่ารักสองสามครั้ง <laughs> รักเนี่ยอะไร <laughs> รักเนี่ยอะไรเนาะสองสามครั้งเออก็ไม่รู้ล่ะเอา I love you twice time a week ฉันรักคุณสองครั้งต่อสัปดาห์ ผมก็ไม่เข้าใจนะ แต่ภาษาไทยชัดเจนนะครับ คุณไปตีความเอา เขาจะพูดกันไหมแบบนี้ คงไม่ใช่นะครับ คงจะไม่ใช่นะครับ อ้าวอันนี้ได้แล้ว อันนี้ให้ไปย้อนสักแปดรอบนะ ให้ไปย้อนแปดรอบ เดี๋ยววันนี้ผมจะสอนอะไรที่เด็ดๆให้อีกนะครับ เด็ดมากวันนี้ เอาเด็ดๆวันนี้เอาเด็ดๆคุณจะเป็นแบบเรียนใหม่ละเพราะคุณปรับหลักสูตรใหม่ ผมปรับทุกกลุ่มเลย แต่ละกลุ่มสอนไม่เหมือนกันนะครับ กลุ่มนี้รู้สึกมันน่ารักก็เลยเอาแบบพิเศษเลย special guest เลย แขกคนพิเศษเลย special guest <laughs> กลุ่มนี้ก็น่ารักกลุ่มนี้น่ารักนะครับ โอเคนะ เนี่ย เอาไปท่องสักสามรอบตัวนี้เด็ดผมบอกว่าเด็ดเด็ดจริงๆนะครับ ถ้าบอกว่า I clean ใช่ไหมจะพาแต่งประโยค I clean home นี่เห็นไหมฉันทำความสะอาดบ้าน I clean home every day เห็นไหม every day ฉันทำความสะอาดบ้านทุกวันเด้อเออเด้อ I clean home every day ถ้าฉันทำความสะอาดบ้านแล้วเนี่ยบางคนแบบว่า จะเอาไงวะทำแล้วเนี่ยใส่แม่มัน did อย่างเดียว ถ้าไม่รู้อะไรก็ใส่ did อย่างเดียวเลย I did clean home I did clean home แปลว่า ข้อยทำความสะอาดแล้วเด้อเสร็จแล้ว did นี่คือเสร็จ did นี่คือทำแล้ว ถ้าอยากรู้ว่า did นี่คือทำแล้ว ถ้าอยากใส่ว่า I will clean home in the afternoon ฉันจะทำความสะอาดตอนบ่ายนี่แหละ คาดว่าจะทำตอนบ่าย will นี่คือจะทำแต่ถ้า did คือทำแล้ว เข้าใจไหมครับ did นี่คือทำแล้ว I did clean home I did clean home I did clean home ข่อยทำความสะอาดแล้ว I did clean home I did clean home กับ I will clean home ฉันจะทำความสะอาดบ้าน in the afternoon ตอนบ่ายนี่แหละคาดว่าจะทำตอนบ่ายนี่แหละ จะ will คือจะทำตอนบ่ายนี่แหละ ตอนเช้านี่พูดตอนเช้านี่ว่าจะทำตอนบ่ายจะนะจะนะถ้า I gonna I gonna ที่ผมสอน clean home in the afternoon ฉันตั้งใจจะทำความสะอาดบ้านตอนบ่ายแน่นอน
กำลัง
อันนี้คือตั้งใจ I gonna clean home in the afternoon นะครับ หรือ I wanna ก็คือฉันต้องการเฉยๆทำไม่ทำไม่รู้ I wanna clean home in the afternoon ฉันต้องการทำความสะอาดบ้านตอนบ่าย อันนั้นแค่ต้องการถ้าตั้งใจทำต้อง I gonna I gonna นะครับอ่ะเริ่มจากคำว่า I ดูนะครับ ถ้าผมว่า I wash the car ไอ้รถเรามีหนึ่งคัน I wash the car เราจะล้างรถหลายคันก็ได้ I wash the car เห็นไหม I wash the car I wash ตัว S H ต้องออกชูปากบานๆออก I wash car I wash the car ก็ไม่ได้ออกมากหรอก I wash the car ฉันล้างรถ แต่คราวนี้การล้างรถเนี่ย มันจะต้องมีบริบทอยู่ตรงนี้ที่เราจะเติมว่า เราล้างรถแบบ sometime หรือเปล่า เนี่ยฝรั่งเขาชอบพูด sometime ก็คือถ้ามี10วันก็ล้างประมาณสัก5วัน ถ้ามีเดือนหนึ่งก็ล้างสัก15วันประมาณนั้นแหละโดยเฉลี่ย sometime ถ้าเขาจะไปใช้คำว่า often นะนี่ often often คือบ่อยมาก 80%น่ะ ถ้า10วันก็ล้างอยู่8วัน often I often wash the car I often wash the car I often water รดต้นไม้ water the tree water แปลว่าน้ำแปลเลยเป็นคำกริยาแปลว่ารดต้นไม้ water the trees นะครับ เห็นไหมมันจะเป็น I often I sometimes sometimes คือบางครั้งฉันก็ล้างรถนะ ล้างรถนะ I sometimes I often เราต้องเอาให้ได้นะครับ I sometimes I often ถ้าแบบล้างทุกครั้งเนี่ยก็คือ always นี่ always ใช้ได้เลย I always love you ฉันรักคุณเสมอนั่นแหละ I always love you ฉันก็รักคุณเสมอ I love you ที่จะพูดว่า I love you ก็ I always cook breakfast ฉันก็ทำข้าวเช้าเสมอนั่นแหละ แบบ100%อ่ะ always นะครับ always คือ100%คุณจำไว้เนี่ยฝรั่งจะพูด I always มันไม่มีความหมายมากหรอก always แต่มันเป็นแบบว่าทำตลอด I always cooked breakfast ฉันก็ทำข้าวเช้าตลอดนั่นแหละ แทนที่จะบอกว่า I cook breakfast every day ก็ได้นะ ฉันทำอาหารเช้าทุกวัน เราไม่ต้องใช้พวกนี้ ถ้าเราไม่ใช้พวกนี้เนี่ย เราก็มาใช้ฮุกตรงนี้ว่า every day เนี่ย every day คือทุกวันนะครับ every day หรือเราจะล้างรถประมาณalmost ถ้าล้างเกือบทุกวันเนี่ยก็คือ almost every day เห็นไหมเกือบทุกวัน ถ้าคุณอยากจะล้างทุกๆ2วันก็ Every 3 days ทุกๆ 3 วันเห็นไหมทุกๆ 3 วัน คุณก็เอาเรื่องของเราเรียนน่ะมาใส่ โดยมันจะไม่มีพวกนี้ เราก็ว่าเพราะว่าเราอาจจะไม่ชินในการใช้ เราต้องใช้ให้ได้ว่าต้องท่องให้ได้ว่า Oh, I cook breakfast every day for my family. ฉันก็ทำอาหารเช้าทุกวันนั่นแหละสำหรับครอบครัวของฉัน
I'll try. I kinda like the way you call me baby. What am I supposed to do? Honey, if I wanna fall, then I wanna fall into you. If I fall, then I wanna fall into you. How did I get?